กันก่อนก่อนที่จะไปโฟโต้อิเลกทริก ในส่วนของโฟโต้อิเลกทริกเนี่ยเราจะมองแสงเป็นอย่างนี้ แสงวิ่งมา แสงวิ่งมา นี่คือแสง เรามองแสงเป็นอนุภาค โดยที่อนุภาคหนึ่ง หนึ่งอนุภาคของแสงนี้เรียกว่าโฟตอน ทันไหมครับ หนึ่งโฟตอนจะแบกพลังงานมา เอช เอฟ F คือความถี่ของแสง อาจารย์มองแสงเป็นอนุภาคแล้วยังมีความถี่อีก เออ ตามไปตานะฮะ คือแสงมันมองได้ทั้งเป็นอะไรครับ คลื่นและก็อนุภาคนะครับ แสงก็จะมีความถี่ของมัน ถ้ามองแสงเป็นอนุภาคนั้นคือ เป็นอนุภาคของอะไรครับ แสงอนุภาคของโฟตอน โดยที่โฟตอนหนึ่งตัวมีอะไรครับ โฟตอนหนึ่งตัวมีพลังงาน เอช เอฟ งั้นโฟตอนสี่ตัวก็มีพลังงานอะไรครับ สี่ เอช เอฟ ตอนนี้เราดูต่อหนึ่งโฟตอน โอเคนะครับ เราดูต่อหนึ่งโฟตอน ได้ไหม หนึ่งโฟตอนก็มีพลังงานโฟนะไม่ใช่โปรนะ โฟตอน for fun หนึ่งโฟตอนมีพลังงาน เอช เอฟ แต่นะครับเอาละ เกี่ยวกับโฟโต้อิเลกทริกเป็นยังไง โอเค เกี่ยวกับโฟโต้อิเลกทริกเป็นอย่างนี้ครับ เรามีโลหะอยู่ ตัวนี้เป็นโลหะ ในโลหะก็จะมีอะไรครับ มีอะตอมของโลหะกับอิเล็กตรอนถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ย อิเล็กตรอนในอะตอมโลหะเนี่ย อิเล็กตรอนในอะตอมโลหะเอาสีอะไรเดียสีเขียวแล้วกัน อิเล็กตรอนที่อยู่ในอะตอมโลหะเนี่ย มันถูกยึดด้วยอะไรครับ ถูกยึดด้วยนิวเคลียสของอะตอมโลหะถูกไหมขยายนี้นี่ในอะตอมโลหะ นี่นิวเคลียส กี่บวกก็แล้วแต่ถูกไหมครับ แล้วก็อิเล็กตรอนก็โคจรอยู่รอบๆ แล้วก็อิเล็กตรอนก็โคจรอยู่รอบๆ อันนี้นิวเคลียสเขียนใหม่ นิวเคลียส แล้วอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกเนี่ย อิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกที่มันเคลื่อนที่อยู่เนี่ย มันถูกอะไรครับ มันถูกยึดเหนี่ยวด้วยอะไรอยู่ครับ ถูกยึดเหนี่ยวด้วยแรงจากนิวเคลียสที่ดึงอิเล็กตรอนอยู่ โอเคไหมครับ การที่อิเล็กตรอนตัวนี้จะหลุดออกจากนิวเคลียสและเป็นอิเล็กตรอนอิสระได้แสดงว่าอิเล็กตรอนตัวนี้ต้องอะไรครับ รับพลังงานเข้ามาเพิ่มถึงจะหลุดออกไปได้ ทันไหม ในปรากฏการณ์โฟโต้อิเลกทริกนั้น แสงที่มันมาตกกระทบโลหะ มันนำพลังงานมาด้วยอะไรครับ เอช เอฟ แสงหรืออนุภาคโฟตอนจากแสงเนี่ยมันวิ่งมาตกกระทบปุ๊บ มันเอาพลังงานมาให้ตัว E นี้เท่าไหร่ครับ บอกครูก้องหน่อยสิ มันเอาพลังงานมาให้อิเล็กตรอนตัวเนี้ยเท่าไหร่เอ่ย เอช เอฟ ถูกไหม ถูกไหม ทีนี้พลังงาน เอช เอฟ ที่อิเล็กตรอนตัวนี้รับไป แล้วพอดีหลุด แล้วมันพอดีหลุด ใช้สีอะไรเดียว พอดีหลุดออกมาเป็นอิเล็กตรอนอิสระ พอดีหลุด พอดีหลุดออก พอดีหลุดเป็นอิเล็กตรอนอิสระ ไอ เอฟ ตัวนี้ความถี่ของแสงตัวเนี้ยความถี่ของแสงตัวเนี้ยเราจะใช้เป็น เอฟ ศูนย์ เรียกความถี่ขีดเริ่ม เรียกตัว เอฟ ศูนย์ เนี่ยว่าความถี่ขีดเริ่ม ความถี่ขีดเริ่มคืออะไรครับคือความถี่ของแสงที่ ส่องไปยังโลหะตัวใดตัวหนึ่งแล้วทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดออกมาพอดีหรือพอดีหลุดออกมา คำว่าพอดีหลุดออกอิเล็กตรอนตัวนี้จะมีพลังงานเหลือไหมครับ พอดีหลุดออกนะ แสดงว่าอิเล็กตรอนตัวนี้มีพลังงานเหลือไหมครับน้องจอม ไม่มีงั้นหลุดออกมามันหยุดนิ่งเลยใช่ไหมไม่มีพลังงานอะไรครับพอดีหลุดออกพอดีหลุดออกก็จะไม่มีพลังงานจน พอดีหลุดออกก็จะไม่มีพลังงานจน แสดงว่าพลังงานที่อิเล็กตรอนตัวนี้รับเข้าไปรับเข้าไปเท่าไหร่ครับ เอช เอฟ ศูนย์ เอช เอฟ ศูนย์ นี้เอาไป อิเล็กตรอนเอาไปทำอะไรครับเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวที่นิวเคลียสของโลหะนั้นดึงแล้วตอนนี้ไว้ ทันไหมครับ เรียก เอฟ ศูนย์ นี้ว่าพลังงานไอ้เรียก เอฟ ศูนย์ นี้ว่าความถี่ขีดเริ่ม และเรียกค่าพลังงาน H คูณ เอฟ ศูนย์ นี้ว่าฟังก์ชันงาน ใช้ตัว W ตัวนี้เรียกว่าฟังก์ชันงาน ฟังก์ชันงาน ฟังก์ชันงานคืออะไรครับคือพลังงาน คือพลังงานอะไรครับ ที่อิเล็กตรอนใช้ ในการอะไรครับในการ หลุดเป็นอะไรครับเป็น อิเล็กตรอนอิสระ พอดีนะต้องพอดี แสดงว่าฟังก์ชันงานขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะถูกไหมครับเพราะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนวาเลนอิเล็กตรอนนั้นของโลหะแต่ละตัวมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นฟังก์ชันงานมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะ ว่า สรุปฟังก์ชันงานคืออะไรนะฟังก์ชันงานคือพลังงานที่อิเล็กตรอนใช้ในการหลุดเป็นอิเล็กตรอนอิสระนะ โอเค และความถี่ที่ทำให้อิเล็กตรอนพอดีหลุดเรียกว่าความถี่ขีดเริ่ม ถัดนะครับฟังก์ชันงานคือค่าคงที่ของพลังคูณความถี่ขีดเริ่ม ได้นะ ตรงนี้เข้าใจฟังก์ชันงานหรือยัง เข้าใจแล้วได้หน้านี้เลคเชอร์เสร็จหรือยังครับ อ่าโอเคครับอีกเคสหนึ่งก่อน นี่โลหะ แล้วถ้าแสง ที่มาตกกระทบโลหะ มันมีความถี่มากกว่า เอฟ ศูนย์ ล่ะ เออ อิเล็กตรอน ที่รับพลังงานเข้าไป เมื่อมันหลุดออกมา มันจะมีความเร็วไหม มีความเร็ว ทำไมครับ เพราะว่าถ้าเป็นความถี่ เอฟ ศูนย์ อิเล็กตรอนรับเข้าไปปุ๊บมันจะหลุดออกจากโลหะพอดีใช่ไหมครับซึ่งทำให้อิเล็กตรอนมีความเร็วไหมไม่มีเพราะไม่มีพลังงานเหลือแล้ว งั้นมันก็ไม่มีความเร็วหลุดมามันก็เป็นอะไรครับมันก็ พลังงานจลน์เป็นศูนย์แต่ถ้าความถี่ของแสงที่ส่งให้โลหะนั้นมันมากกว่าความถี่ขีดเริ่ม อิเล็กตรอนตัวนี้ก็ใช้พลังงานไปเท่าไหร่ครับแค่ เอช เอฟ ศูนย์ ที่เหลือเป็นอะไรครับก็เป็นพลังงาน จลน์ นะอิเล็กตรอนตัวนี้ก็จะมีพลังงานจลน์ โอเคไหมครับ หลุดออกมาก็จะมีความเร็ว งั้นสมการพลังงานจะได้ว่าอะไรครับ เอช เอฟ ก็คือพลังงานทั้งหมด เรียกว่า E รวมตัวนี้เรียกว่า E รวม พลังงานรวมที่อิเล็กตรอนได้รับคือ เอช เอฟ จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับพลังงานที่อิเล็กตรอนที่เอาไปชนะแรงยึดเหนี่ยวที่นิวเคลียสโลหะดึงอิเล็กตรอนนั้นไว้เรียกว่าฟังก์ชันงานตัวนี้คืออะไรครับ เอช เอฟ ศูนย์ ที่เหลือก็เป็นอะไรครับพลังงานจลน์ ได้ไหม ได้ไหม งั้นพลังงานทั้งหมดพลังงานทั้งหมดที่เราตอนรับจากแสงเนี่ยจากแสงเนี่ย ตรงนี้พลังงานมาเป็นเท่าไหร่นะ เอช เอฟ เอช เอฟ นี่ถูกใช้ไปส่วนหนึ่งคือ เอช เอฟ ศูนย์ เอาไปชนะแรงยึดเหนี่ยวที่อะไรครับนิวเคลียสของโลหะดึงอิเล็กตรอนไว้แล้วเหลือถ้าเหลือออกมาอิเล็กตรอนนี้ก็จะมีความเร็ว เพราะพลังงานที่เหลือจะอยู่ในรูปของพลังงานจลน์ ได้ไหมครับ และพลังงานจลน์นี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็หนึ่งส่วนสองมวลอิเล็กตรอนถูกไหมครับ คูณ v กำลังสอง ได้ไหมนี่คือสมการ ของโฟโต้อิเลกทริก แต่โฟโต้อิเลกทริกนั้นอยากรู้ครับว่าไอ้ความเร็วนี้เท่ากับเท่าไหร่มันก็จะมีกระบวนการ กระบวนการ เราเคยผ่านการเร่งอนุภาคโดยใช้แรงดันตกค่อม ลองใช้วิธีเดียวกันแต่ต้านอนุภาคโดยใช้แรงดันตกค่อมก็ได้เหมือนกันครับนั่นคือเราจะใส่อะไรครับใส่แรงดันตกค่อม ใส่แรงดันตกค่อมตั้งแต่ตรงนี้เพิ่งเริ่มหลุดออกเนี่ยใส่แรงดันตกค่อมเข้าไป ซึ่งใส่แรงดันตกค่อม V เพื่อต้านการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนให้อิเล็กตรอนตัวนี้มาถึงนี้เนี่ย ความเร็วเป็นศูนย์พอดี ให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้ความเร็วเป็นศูนย์พอดี นั่นคือเอาความต่างศักย์มาต้านการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน ทันไหมทันไหม สมการในการเร่งอนุภาคหรือต้านอนุภาค ที่มีประจุด้วยแรงดันคืออะไรครับ ขนาดของงาน ในการเลื่อนประจุ อี วี ถูกไหม เท่ากับพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไป พลังงานจลน์เปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับ V กำลังสอง ก็ U ก็ U คือ V ตัวนี้ แล้ว V ก็คือศูนย์ เออนะครับแล้ว U ครูก้องใช้สลักเป็น V คือ U ใช้สลัก U แต่ค่ามันเป็น V ตรงนี้โอเคไหมครับ โอเคนะ V ในตัวนี้คืออะไรครับ V ในที่นี้ไม่ใช่ความเร็วปลายแล้วนะ V ในที่นี้คือความเร็วที่อิเล็กตรอนหลุดออกมาจากอะไรครับโลหะ ได้ไหม <coughs> นั่นคืองานในการเลื่อนประจุเท่ากับขนาดในการขนาดของงานในการเลื่อนประจุเท่ากับขนาดของพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไป งั้นจากตรงนี้ครับพลังงานรวมทั้งหมดที่อิเล็กตรอนได้รับจากแสงเนี่ยเท่ากับ เอช เอฟ อันนี้ทำไมใช้ เอช เอฟ แค่หนึ่ง เอช เอฟ ทำไมไม่ใช้สอง เอช เอฟ เพราะดูต่อหนึ่ง หนึ่งตัวโฟตอนนะสมการนี้ base บนหนึ่งตัวโฟตอนหนึ่งอนุภาคโฟตอนนะครับ พลังงานทั้งหมดที่อิเล็กตรอนได้รับคือ เอช เอฟ เท่ากับเท่าไหร่ครับเอาไปใช้ในอะไรครับ เอาชนะแรงยึดเหนี่ยวของนิวเคลียสของอะตอมโลหะก็คือฟังก์ชันงานคือ เอช เอฟ ศูนย์ และบวกกับอะไรครับ พลังงานจลน์ที่พลังงานที่เหลือจาก H จาก E รวมเนี่ยจะกลายเป็นพลังงานจลน์ หลังจากเอาไปใช้เอาชนะแรงยึดเหนี่ยวแล้ว ก็จะกลายเป็นพลังงานจลน์พลังงานจลน์เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองหรือเท่ากับอะไรครับนี่ อี วี อี วี ตัว V ตัวนี้คืออะไรครับแรงดันที่ใส่ตกข้องเข้าไปเพื่ออะไรครับเพื่อหยุดยั้งให้อิเล็กตรอนมันมีความเร็วเป็นศูนย์เรียกแรงดันนี้ว่า วี เอส แรงดันหยุดยั้ง เรียกว่าแรงดันหยุดยั้ง งั้นตัว V นี้ครูก้องใส่ S เข้าไป เสร็จแล้วครับนี่คือสมการของโฟโต้อิเลกทริก ได้ไหม งั้นสรุปครับ พลังงาน รวมที่ อิเล็กตรอนได้รับจะเท่ากับ ส่วนหนึ่งเอาไปใช้เอาชนะ แรงยึดเหนี่ยวเรียกว่าฟังก์ชันงานแล้วก็บวกกับพลังงานอะไรครับจลน์ โดยที่พลังงานรวมเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอช เอฟ ฟังก์ชันงาน เอช เอฟ ศูนย์ แล้วพลังงานจลน์เท่าไหร่ครับ อาจจะใช้ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองก็ได้หรือจะใช้ค่าประจุอิเล็กตรอนคูณกับ แรงดันหยุดยั้งก็ได้ เลือกเอา โอเคนะครับ สมการนี้ถ้าครูก้องเขียนอย่างนี้สมการนี้มีหน่วยเป็นอะไรครับ จูล หน่วยของแต่ละพจน์พจน์พจน์คือจูล แปลงเป็น แปลงเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ได้ไหม ถ้าจะแปลงเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ต้องเอาอะไรหารตลอดครับ เอา E หารตลอด ถูกไหมครับเพราะหนึ่งอิเล็กตรอนโวลต์เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าจูลก็คือค่าประจุอิเล็กตรอน งั้นเอาค่าประจุอิเล็กตรอนจะออกมาเป็นหน่วยเอาค่าประจุอิเล็กตรอนไปหารจะออกมาเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ ถ้าเอาไปหารเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ครับ เอาอะไรหารเอา E หาร E หารตรงนี้ได้อะไรครับ H ส่วน E คูณ F เท่ากับ H ส่วน E คูณ เอฟ ศูนย์ บวก ถ้าเอา พจน์ล่างได้เป็น วี เอส หน่วยจะเป็นอะไรทันทีครับอิเล็กตรอนโวลต์ โดยที่ วี เอส ตัวนี้ วี เอส ตัวนี้เติมอะไรไปได้เลยหน่วยโวลต์ลงไปได้เลย เติมหน่วยโวลต์ลงไปได้เลย แต่ตรงนี้หน่วยออกมาก็จะเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ ได้ไหม ค่าประมาณครับ ค่าประมาณ H ต่อ E จะประมาณ H ต่อ E จะประมาณ สี่จุดหนึ่งสี่ คูณสิบยกกำลังลบสิบห้าหน่วย เอส ไอ นะ โอเคนะครับ ได้เป็นสี่คูณสี่คูณสิบกำลังลบสิบห้า ได้นะ ทีนี้ถ้าครูก้องเปลี่ยนความถี่ไปเป็น ความยาวคลื่นครับ ถ้าเปลี่ยนสมการนี้เป็นความยาวคลื่นครับ จะได้เป็น H ต่อ E คูณ C ต่อ แลมดา เท่ากับ H ต่อ E คูณ C ต่อ แลมดา ศูนย์ บวก วี เอส ค่าประมาณครับ H คูณ C ต่อ E เท่าไหร่เอ่ย ประมาณ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ นาโน ต้องนาโนด้วยนะ ต้องคูณสิบยกกำลังลบอะไรด้วยครับ นะ ลบเก้านาโนต้องมีนาโนด้วยนะ โอเคไหมครับ ก็ดูว่าสมการไหนเหมาะในการแก้สมการก็เอาตัวนั้นมาใช้ จริงๆถ้าจะตรงการต้องการให้ละเอียดขึ้นก็เป็นหนึ่ง สอง สี่ สามก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพอเราทำเป็นตัวเลขเชิงเชิงวิทยาศาสตร์คือหนึ่งจุดใช่ไหมไอ้สามตัวนี้ไม่ค่อยเอามาใช้คำนวณแล้วแหละก็เลยปัดเป็นศูนย์ใช่ ก็เป็นหนึ่ง สอง สี่ ศูนย์นะ no โอเคไหมครับ ได้นะ เอาเลคเชอร์